ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
สวัสดีครับเนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ผมอยู่ในคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้ครับ เป็นรถซีดานในฝันนะครับ ซุปเปอร์ซีดานดีกว่า ถ้าอยากได้รถ เรียกนะ luxury ซีดานนี่ครับท็อปสุดเนี่ยต้องคิดถึงรถรุ่นนี้แน่นอน ตอนนี้ผมอยู่ใน Lexus LS 460 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2015 เป็นตัว Minor Change แล้ว ตัว Minor Change ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม Lexus เนี่ยจริงๆเป็น top brand นะครับ High End ของ Toyota นะครับที่มาตั้งแต่ประมาณ 1989 นะครับ ซึ่ง เขาทำรุ่นนี้รุ่นแรกนะครับ เพื่อเทียบเท่ากับรถยุโรปนะครับ ตอนแรกที่ขายนะครับ LS ขายดีมากนะในอเมริกา จนถึงบัดนี้นะครับ เป็น generation ที่ 4 ตัว gen นี้นะครับ เป็น generation ที่ 4 รหัสของเขาเป็น XF40 มีตั้งแต่ประมาณปี 07 นะครับ ถึงประมาณ 16 2017 นะครับ และเป็น gen ต่อไป ผมบอกงี้นะ มันเป็นรถในฝันของพี่ๆหลายๆท่านและฝันของผมอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าราคา Lexus ในไทยนะตัวนี้นะครับ ออกมามีแค่ 2 ราคาเท่านั้น ถ้าเป็นตัว Minor Change นะครับ คันนี้นะครับ Lexus LS 460 ไม่ใช่ตัว L นะ เป็นชุดแต่ง F Sport นะครับ จากโรงงานมาเนี่ย ราคา 9.10 ล้านนะครับ 9.85 ล้าน แต่ถ้าเป็นตัว Long Wheelbase เหมือนกันนะครับ ตัวเดียวกันแต่เป็น Long Wheelbase นะครับ ออปชันเยอะกว่าราคาอยู่ที่ 11 กว่าล้าน ครับ เอาง่ายๆคือมันเป็นซุปเปอร์คาร์แต่เป็นซุปเปอร์ซีดานนะครับ แต่ทุกวันนี้ ราคามือสองมันจับต้องได้มากเลยนะครับ รถคันนี้ปี 2015 นะครับ 7-8 ปี แต่ข้างในเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่เก่าเลยนะครับ มันยังสู้รถใหม่ๆได้นะครับ คุณภาพทุกอย่างเป็นรถที่เอางี้ดีกว่า จากเมื่อก่อนนะครับ มือหนึ่ง 10 ล้าน ตอนนี้นะครับ 2.3 ล้าน9คุณซื้อมือสองยังไงก็คุ้มกว่า ตัว Lexus LS 460 จริงๆมี 2 ตัว เปลี่ยนอยู่ 3 ตัวดีกว่า 07 ถึง 09 นะครับ เป็นตัวแรกนะครับ 09 ถึงปี 2012 เนี่ย จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ ไฟนะครับ ออปชั่นเสริมเข้ามาในรถนะครับ แต่รูปลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่ ถ้าคนไม่รู้นี่ดูไม่รู้เลยว่าเปลี่ยน แต่พอมันปี 2013 เป็นต้นมาถึงปี 2017 นะครับ มัน Big Minor Change นะครับ ใช้คำว่า Minor Change เลย ถ้าคิดว่า มันเปลี่ยนไม่เยอะนะครับ ผมบอกเลยว่าแทบจะเป็นรถอีกคันหนึ่งเลย แต่ใช้ในโมเดลเดียวกันนะครับ ผมเคยดูสเปคเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนถึงประมาณ 3,000 กว่าจุดนะครับ ทั้งอย่างแรกที่ผมรู้สึกนะ ผมขับมาทั้งก่อน minor แล้วก็ minor change นะครับ ผมว่าเบาะตัว minor change นะครับ นั่งสบายกว่า ภายในทุกอย่างออกมาดีกว่านะ Lexus ตัวนี้นะ มีออปชันที่เป็นท็อปสุดของ Lexus หลายส่วนเลยนะครับ เช่นจอนะครับ ตัวนี้เป็นจอมัลติมีเดียนะครับ 2 จอนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะ 12 นิ้วกว่านะครับ มาดูสเปคเครื่องยนต์ของเขานะครับ เครื่องยนต์เป็น V8 380 กว่าแรงม้านะครับ คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะ ที่สำคัญคือนุ่มนวลมากนะครับ0ถึง100 ถ้าตามสเปคโรงงานนะ0ถึง100 ถ้าไม่ได้เป็นตัว long wheelbase ตัวนี้นะครับ มันจะได้ 5 วิกว่าๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น long wheelbase จะได้เป็น 6 วิกว่าๆแล้วแต่ความชอบ ถ้าเป็นผมนะ นั่งข้างหลัง long wheelbase สบายมากนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้ว มันคือที่นั่งเครื่องบินขับเคลื่อนได้บนถนนนะครับ เหมือนบ้านทุกอย่างเลย แต่ถ้าคุณต้องใช้รถคันนี้ในการขับด้วยนะครับ ผมว่าตัวไม่ long wheelbase อะเป็นออปชันที่น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวถนนโล่งๆ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าขับแล้วเป็นยังไงบ้าง โหมดการขับขี่ของคันนี้นะครับ จะปรับได้จริงๆ คือ 3-4 แบบนะครับ มันจะมี Eco Normal และ Sport นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับเป็น Sport นะ เห็นหน้าจอจะแดงขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกนะ มันเป็นเครื่อง V8 นะครับ แต่การเก็บเสียงดีมากนะครับ เนี่ยผมเหยียบให้ดูนะครับ นี่เหยียบสุดเลยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่ คือ0ถึง100เนี่ย ไม่ถึง 6 วิมันเป็นไปได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนาะผมว่าด้วยยิ่งความเร็วสูงๆนะครับ รถมันทะยานไปด้วยความนุ่มนวลมากนะ ผมเป็นคนหนึ่งถ้าให้ขับนะ ผมเลือกที่จะไม่ขับ long wheelbase นะครับ ผมว่าตัว 460 ธรรมดาเนี่ยทะมัดทะแมงมาก เท่าที่ผมอ่านสเปคนะครับ ตัวเกียร์กับตัวโช้คนะครับ และตัวเครื่องยนต์มันทำงานสัมพันธ์กันนะครับ ยิ่งคนเหยียบปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย มันจะ control ให้รถไม่กระชากมากเกินไปนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลที่ดีมาก นั่งข้างหลังนี่ผมลองให้แฟนผมนั่งนะครับ แล้วผมเหยียบเนี่ยแฟนผมไม่รู้สึกเลยนะ ไม่อยากบอกว่าเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมรู้สึกอย่างหนึ่งแรกๆนะ มันจะเหมือนพยายาม control ให้รถไม่สะบัดนะครับ ต่อให้คุณกระแทกคันเร่งไปเยอะขนาดไหนเนี่ย มันทำงานสัมพันธ์กันได้ดีมากนะครับ ไม่ต้องพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ บอกเลยว่า <laughs> ถ้าเหยียบแบบนี้นะ ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อลิตร 4-5 แต่นอกเมืองคือ 7-8 นะครับ ขับยาวๆเนี่ยดีมากนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ การเก็บเสียงของ Lexus LS 460 ดีมากนะครับ กระจก 2 ชั้นน่ะ มันดูเหมือนจะไม่หนามาก มันบางแต่คุณแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ เนี่ยขอเหยียบดูอีกทีนะครับ ไหลมาก ที่สำคัญนะครับ มี paddle shift นะครับ บวกลบให้คุณเล่นสามารถเร่งเครื่องได้นะครับ คันนี้พวงมาลัยเป็น F Sport ด้วย การขับก็ดี นั่งก็ดี คุณสามารถขับไกลๆได้ด้วยจะเป็นคนขับก็ได้นะครับ จะเป็นคนนั่งก็ได้ ถ้าเป็น Lexus LS 460 นะ ต่อให้คุณจะนั่งหรือคุณจะขับ คุณก็สามารถใช้คลาสุนทรีกับรถคันนี้ได้อย่างมีความสุขมากๆครับ มือหนึ่ง10 ล้าน ตอนนี้นะครับ2,390,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าถูกมาก คันนี้เข้าศูนย์ Lexus ทุกระยะนะครับ เป็นรถศูนย์นะครับ ขับสภาพดีสุดๆ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับว่ารถน่าใช้ขนาดไหนครับ ดูให้จบนะ ผมบอกเลยว่ารถน่าใช้จริงๆ
มาดูสเปคและรายละเอียดของตัว Lexus LS 460 ปี 2015 นะครับ เป็นคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้ตามที่ผมพูดต้นคลิปเลย ขับก็สบายนะครับ นั่งยิ่งโคตรสบายเลยนะครับ แล้วก็เป็น iconic มากสำหรับคนที่ใช้รถยุโรป ปี 2015 นะครับ มันจะมี minor change ประมาณตั้งแต่ปี 2014-15 นะครับLS 460 จะมี minor change อยู่ประมาณ 3 ตัวนะครับ ตั้งแต่ปี 07 ยันปี 2016-17 นะครับ ของ generation ที่ 4 ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ซึ่งตามสเปคของเขานะ เปลี่ยนแทบจะทั้งคันนะครับ ประมาณ 3,000 กว่าจุด สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ก็คือการออกแบบทางข้างหน้านะครับ กระจังหน้าแบบใหม่เป็นแบบ Spindle นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์เฉพาะตัวของ Lexus รุ่นใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ GS นะครับ ES จะเป็นทรงนี้หมดเลยนะครับ ให้ความ curve แบบนี้นะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆ ผมชอบมากนะครับ ยิ่งดูข้างๆเนี่ยยิ่งสวยแล้วก็คุณดูฝากระโปรงนะครับ มีสันขึ้นกว่าตัวก่อน minor change เยอะมากนะครับ เนี่ยมีสันตรงกลางนะครับ2ขีดนะครับ สวยงามสุดๆ ไฟหน้านะครับ ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ discharge ใช้หลอดไฟ LED ทั้งหมด 3 หลอดนะครับ แล้วก็จะเป็นโปรเจคเตอร์2ดวงนะ พร้อมกับตัว LED Daytime Running Light นะครับ ซึ่งคมชัดมาก ไฟเลี้ยวข้างในอีกนะครับ ถึง 12 ตัวนะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมนะครับ Adaptive High Beam System นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือไฟสูงที่สามารถปรับข้างหน้าถ้าเขามาเนี่ย เราสามารถปรับหลบได้นะครับ ซึ่งสวยสุดๆเลย ผมชอบมากนะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ Lexus LS 460 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง V8 4,600 cc นะครับ ให้แรงม้า 386 แรงม้านะครับ คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับ จริงๆใน gen นั้นอ่ะเป็นเกียร์ 8 สปีดตัวแรกของ Lexus เลย0ถึง100 ถ้าเป็นตัวไม่ long wheelbase นะครับ มันจะได้ประมาณเกือบ 6 วิ 5 วิ 7 5 วิ 8 นะครับ ที่เขาเคลมไว้นะ แต่ถ้าเป็น long wheelbase จะได้ประมาณ 6.2 วินะครับ แต่เป็นความแรงและนุ่มนวลที่ผมบอกเลยนะ เครื่องเกียร์นะครับเขาสามารถปรับอัตราทดให้เวลาคุณเหยียบแรงเนี่ยมันก็ยังนิ่มอยู่ครับ ซึ่งมันเป็นการทำงานระหว่างตัวโช้คนะครับ เกียร์แล้วก็เครื่องยนต์ที่ดีมากนะครับ แล้วก็รถเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ คุณดูนะ แทบจะไม่เห็นอุปกรณ์ในรถเลยนะครับ ตามสไตล์ Lexus อยู่แล้วนะครับ นี่คืออีกหนึ่งนะครับ เป็นเขาเรียกว่า handcraft นะครับ ความปราณีตของคนญี่ปุ่น ฝากระโปรงเบามากนะครับเนี่ยผมชอบฝากระโปรงมัน บึนมาก ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น minor change เนี่ยมันจะมีการปรับ ความแข็งแรงนะครับในการประกอบมากขึ้นถึง 20%นะครับ คือใช้เลเซอร์ในการประกอบรถนะครับ ในการเชื่อมต่อรถต่างๆนะครับ ทำให้มันค่อนข้างที่จะขับแล้วก็มีความ firm มากขึ้นนะมาดูความยาวของรถนะครับ ตัวนี้เป็น 460 ไม่ long wheelbase นะครับ จะยาวอยู่ที่ประมาณ 5,090 มิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น long wheelbase เนี่ย มันจะยาวถึง 5,150 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือยาวกว่าเยอะเลย แต่ถ้าเทียบเท่านะครับ ก็ยังยาวไม่ถึง 760 Li นะครับ ซึ่งยาวถึง 5,219 มิลลิเมตรนะครับ แต่ถือว่าเพียงพอข้างในสบายมาก ความสูงนะครับ ตัวนี้ จะสูงอยู่ที่ 1,405 มิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น long wheelbase นะครับ จะสูงอยู่ที่ 1,465 มิลลิเมตรนะครับ คือจะสูงกว่านะครับ เนื่องจากว่า ช่วงล่างก็จะเป็น Air Suspension นะครับ Option Design ภายนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกข้างนะครับ Keyless จะมีทั้งหมด 4 กุญ4 4 บานหมดเลยนะครับ ทุกอย่างจะเป็นโลโก้ Lexus หมดเลยนะครับ ประตูดูดนะครับของ Lexus นะ จะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นนิดนึงนะครับ มันจะให้ความนุ่มนวลนิดนึงนะเนี่ย ครับ คุณปิดเข้าไปนะผลักเข้าไปนิดนึงครับ เดี๋ยวมันจะดูดไปเองนะครับ แบบสบาย ยางขอบ 18 นะครับ ผมว่าให้ความนิ่มนวลสำหรับ โช้ค รุ่นนี้ดีมากนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเนี่ยสวยงามมากนะครับ เป็น LED นะครับ ตัว L สวยงามสุดๆเลย พร้อมท่อคู่จากโรงงานนะครับ ริ้วรอยของเส้นสายของเขามาสวยมากนะครับ คุณดูสิ ดูข้างหลังกันนะครับ เปิดจากกุญแจนะ ให้ความนิ่มนวลดีนะครับ ข้างหลังเดิมๆหมดเลยนะครับ ล้อเดิมทุกอย่างเดิมยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ดูนะ ทุกอย่าง ตะเข็บเดิมๆนะครับ อุปกรณ์เดิมๆยังอยู่เลย ที่สำคัญครับ เล่ม Lexus นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ Lexus สุขุมวิทนะครับ รถคันนี้เป็นรถศูนย์นะ แมนนวลทุกอย่างของรถอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งคนเก็บรถดีๆนะครับ จะเก็บทุกอย่างแบบนี้ไว้หมดนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะ คันนี้ นะครับกุญแจนะครับมันเป็น keyless อยู่แล้วนะ ถ้าจะล็อกนะครับ กดทีหนึ่งล็อกแล้ว ถ้าจะปลดล็อกนะครับ เอาเข้าไปนะครับ เข้าไปใกล้ๆ หรือกุญแจอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะปลดเข้าไปนะครับเนี่ยสามารถเปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับภายในจะเป็นสีส้มนะครับ สวยงามมากนะครับ เบาะเดิม Lexus นะบอกเลยว่าสวยสุดแล้วครับ และนิ่มสบายมาก ความนิ่มดีกว่าตัว Minor Change แน่นอน confirm นะครับ ทั้งนิ่มและการขับดีกว่า เบาะนะครับสามารถปรับนะครับเอนนอนข้างหลังนะครับ ขึ้นลงได้นะครับ สบายมากนะครับ สิ่งที่ผมชอบนะ คุณดูฝั่งนี้ สามารถเอาที่พักขาขึ้นมาได้นะครับ แต่ฝั่งข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พักขาแบบเอนนอนได้เลยนะครับสตาร์ทนะกุญแจอยู่ในรถนะครับ รถเงียบนี่คุณดูนะสตาร์ทเครื่อง V8 แทบจะไม่ได้ยินเสียงข้างในเลยนะครับ เบาเสียงก่อนนะ โอเค มาดูพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย F Sport นะครับ จับกระชับนะครับ พร้อม Paddle Shift นะครับ เป็นพวงมาลัย Lexus นะครับ คือออปชันรถคันนี้ผมบอกมันเยอะมากจนพูดไม่หมดนะอย่างแรกนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกโฮนะ กดปุ๊บนะครับ มันโฮได้นะ display ต่างๆนะครับ จอตัวนี้นะ จริงๆเป็นจอใหญ่มากนะครับ เป็นจอดิจิตอลนะครับ TSF มึงถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ใหญ่มากนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยใช้เนี่ยจอนี้นะครับใช้จอเดียวกับ LFA เลยนะครับ จอทั้ง 2 จอเนี่ยใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ดูนวลตามากนะครับ แต่ก็ยังมีความคลาสสิกอยู่นะครับออปชันคันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ แผงประตูนะครับ เป็นสีส้มตัดกับลายไม้นะครับ คุณรู้ไหมว่าลายไม้แบบนี้นะครับ ที่เป็น layer แบบนี้เนี่ย คือมันเป็น handcraft ของญี่ปุ่นจริงๆนะ คุณรู้ไหมครับว่า handcraft แบบนี้พวกลายไม้แบบนี้เขาใช้เวลาอย่างต่ำ38 วันนะครับ กับ 5-6 โรงงานนะ ผมดูคลิปการทำเขา ผมเข้าใจเลยว่าทำไมมันแพงนะครับ คุณดูรอยเชื่อมต่างๆ รอยเย็บ หนังมันดีมากนะครับ ลายไม้ทุกอย่างเนี่ย คุณดูว่าหนังมันเป็นหลาย layer เนี่ย มันเกิดจากการที่เอาไม้เข้าไปนะครับ ตัดวนนะครับทำซ้ำทำซ้ำหลายกระบวนการถึงได้แบบนี้นะครับ ออปชันอีกหลายอย่างที่พูดไม่ถึงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยตัวปรับนะครับสำหรับคนตัวสูงเตี้ยไม่เหมือนกันนะครับมีปรับไฟฟ้า เครื่องเสียงเป็น Mark Levinson นะครับ ตัวปรับเก็บของตรงนี้ปรับได้เยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพับ auto นะครับ park sensor นะครับ ที่เปิดฝาน้ำมันนะครับ กระโปรงหลังเนาะกระโปรงหน้านะครับความมินิมอลของเขานะ โอ้โห เทปนี้จะยาวหน่อยนะครับ คุณเชื่อเถอะว่าออปชันมันพูดไม่หมดนะครับ ตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับตัวนี้กดเข้าไปนะครับ Paddle Shift นะ ตัวนี้เป็นที่ฉีดน้ำไฟหน้านะครับ แล้วก็ตัวปรับความเข้มของ Instrument ตัวนี้นะครับ เข้มเข้มไม่เข้มนะครับ ตัวปรับ display ต่างๆนะครับ ตัวนี้ปรับ Cruise Control นะเนี่ยจะปรับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ 5.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผมลองเหยียบเล่นๆของผมนะ ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ คนใช้รถประมาณนี้เนี่ยอย่าซีเรียสนะครับ เพราะมันเท่านี้จริงๆนะอันนี้ก็จะปรับทริปต่างๆนะครับ นี่มี บอก Tire Pressure ด้วยนะครับ โอ้จริงๆ option มันเยอะมากเลยอะ Display Hold นะครับ ปรับอะไรได้อีกนะครับ Drive Monitor นะ Language Unit นะครับ เนี่ย Sport Eco Lamp นะครับ Lamp Brightness นะครับ ปรับได้เยอะมาก บอกเลยว่าปรับเยอะจริง ๆ นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ก็จะปรับโหมดฝั่งนี้นะครับ จอเนี่ยเป็นจอ 10 น่าจะ 12.7 นิ้วนะครับ เป็นจอที่ใหญ่มากนะ ไม่ใช่จอ touch screen นะครับ แต่สามารถ control ด้วยตัวเมาส์ตัวนี้นะ เมาส์ใช้ง่ายนะครับ จริงๆ คิดอะไรไม่ออกกดเมนูนะครับ นี่ navi นะครับ อันนี้เป็นรถศูนย์นะครับ info ต่างๆ setup ของรถนะครับ setup ได้เยอะมากนะ general นะครับ language ต่างๆ ผมเป็นคนชอบ Lexus อย่างหนึ่งนะคำว่า UI นะครับ ก็คือ user interface มันใช้ง่ายนะครับ นี่แบ่งเป็น 2 จอได้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นจอ Air นะครับ Air ไม่ต้องพูดถึงแบ่งได้โซ4โซนนะครับ เห็นไหม4โซนนะครับ แบ่งอัจฉริยะได้หมดนะครับ อันนี้เป็น consumption ของรถนะครับ เมื่อกี้ดูอยู่แล้วนะ เป็น 5.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โหเยอะนะ เครื่องเสียงนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ Mark Levinson นะครับ คือคุณนั่งฟังเฉยๆนะ แค่วิทยุมันก็อรรถรสสุดยอดแล้วนะ ยิ่งถ้าดูหนังนะครับ ผมยังไม่เคยลองเลย แต่ผมว่าแค่นี้มันก็ดีมากอยู่แล้วนะ ตั้งเกี่ยวกับพวก maintenance รถนะครับ พวกนี้มัน maintenance ตั้ง set Lexus set ได้อยู่แล้วเนาะ customization นะครับ ตัวนี้ก็เป็น door lock climate ต่างๆนะครับ นี่มี light sensor นะครับ headlight intelligent light นะครับ ปรับได้หมดเลย เอาง่ายๆ ปรับได้เยอะมากนะครับ ปรับเมนูก่อน มา climate นะครับ ปรับแอร์ จริงๆ แอร์นะ ในรถคันนี้เขาฉลาดมากนะครับ จริงๆ มีเซ็นเซอร์ในการปรับค่อนข้างเยอะมากนะ คุณดูปรับได้ทั้งหมดนะครับ แล้วแอร์หลังเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งดูรู้เลยว่า มันดีมากจริง ๆ นะครับ โอเค อันนี้ก็คือการปรับแอร์ต่างๆนะครับ เครื่องเสียงเนาะ ทุกอย่างนะครับ เนี่ยคุณดูลายไม้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ลายไม้แบบนี้นี่มันไม่ได้ทำง่าย ๆนะครับ คือมันเลยมีคุณค่าทางมูลค่าของตัวรถนะครับ เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะครับ ซึ่งสามารถบวกลบตรงนี้ได้ นะครับ บวกลบตรงนี้ได้ ผมบอกเลยนะว่า เกียร์ขับสนุกและนิ่มนวลมากนะครับ ซึ่งสามารถปรับโหมดได้ถึง 5 ระดับนะครับ ทั้ง Eco นะครับ Snow นะครับ Normal Sport นะครับ คือปรับแบบ สนุก นี่โหมด Sport นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับเป็น normal นะครับ แล้วก็ eco mode นะครับ คือถ้าปรับโหมดสปอร์ตนะ เหยียบปุ๊บนี่คุณรู้เลยนะครับว่าอัตราเร่งดีมากนะครับ ตรงนี้ปรับอะไรได้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะเย็นนะครับ แล้วก็เบาะอุ่นนะ ตัวนี้สามารถปรับข้างหลังได้นะครับ ที่ปรับข้างหลังให้มันนั่งมาปกติได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นม่านนะครับ ม่านซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แล้วก็ ข้างในก็สามารถใส่ USB นะครับ แล้วก็ที่เสียบปลั๊กได้ เบาะสามารถปรับได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะ เบาะตัวนี้นะครับ คุณสามารถปรับยกขึ้นมาได้เนี่ยครับ คุณดูนะ มันปรับยกได้ขนาดนี้นะครับ เท่ากับมันเป็นเบาะ VIP ที่คุณสามารถนั่งนอนได้เลย คือมันหรูหราจริง ๆ นะครับ ออปชันมันเยอะจริง ๆ นะครับ เปิดซันรูฟนะ โอ้ มันเปิดแบบนุ่มนวลมากนะครับ มันเปิดแบบกระดกก็ได้นะ มันเปิดนะเราปิดก่อนนะครับ มันสามารถเปิดได้สองแบบนะครับ เปิดแบบกระดกก็ได้นะครับ ปิดก็ได้นะ แล้วไฟนะครับ มันมีความนุ่มนวลมาก คุณดูสปอต ไฟสีสวยเนาะ ผมชอบมากเลยนะครับ อุปกรณ์ของ Lexus เนี่ย มันจะมีความข้างในมันจะเป็นกำมะหยี่นะครับ ซึ่งให้ได้สัมผัสได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวไปดูที่นั่งข้างหลังกันนะครับ
มาดูภายในข้างหลังกันนะครับ ที่ที่สบายที่สุดของรถคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับ ภายในจะเป็นสี ส้มนะครับ ซึ่งสวยมาก ผมบอกเลยว่ารถสภาพดีมาก เป็นรถที่ทนทานนะครับ แล้วก็หรูหรามาก นั่งข้างหลังกันนะครับ โอเค ประตูนะครับ เป็นประตูดูด ตัวนี้ไม่ใช่ long wheelbase นะครับ แต่คุณดูนะ ขาผมนี่เหลือๆ นี่ขนาดไม่ใช่ long wheelbase นะ ขานี่แบบโอ้โห เหลือได้เยอะนะครับ ตัวนี้ที่ผมชอบอีกอย่างนะครับ คือเครื่องเสียงนะ คุณดูนะ ตัวนี้เป็นจอเป็นลำโพงนะครับ บนหัวผมก็เป็นลำโพงนะ ตัวนี้มีลำโพงทั้งหมด 19 ตัวนะครับ รอบทั้งหมด นะ แล้วคุณดู โอ้โห ความนิ่มนวล ไม่ได้บอกว่าคู่แข่งเขาไม่ดีนะครับ แต่ผมชอบกำมะหยี่แบบเนี้ย ความเป็นญี่ปุ่นมันเป็นแบบ Japan style นะครับ คุณดูอย่างที่ผมบอกนะ คิ้วพวกนี้นะ มันมีระดับนะครับ เป็น layer ความไม้ของเขานะครับ มาดูว่าปรับอะไรได้บ้างนะ ทุกอย่างเนี่ยจะปรับเข้ากับตัวกลางตัวนี้นะครับ ปรับวิทยุนะครับ ตรงกลางเนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับ เนี่ย Channel นะครับ เนี่ย Channel ปรับได้นะครับ Track นะครับ จริงๆ อยากให้ฟังเสียงมากเลยนะ แต่เนื่องจากว่ากลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยปรับเครื่องเสียงข้างหน้าได้
คุณรู้ไหมว่าเวลาเอาเสียง CD ใส่นะครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โหเสียงมันดีมากนะครับ โหมดต่างๆเนาะเนี่ยเลือกโหมด AUX นะครับ มันอ่านเลือกตรงนี้เลยให้ดูนี้ก็ได้ AUX นะครับ เนี่ย โทรศัพท์ทุกอย่าง AV Channel ได้หมดนะครับ อันนี้เป็น Air นะครับ Air ที่มีนะ ตรงนี้นะ คุณดูนะครับ มี Air ตรงมือผมนะ มี Air ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Air ตรงเท้านะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยสามารถปรับเป็น 4 โซนได้นะครับ ปรับตรงนี้ได้หมดเลย ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ CD ข้างหลังนะครับ ใส่ SD ได้ ใส่ Blu-ray ได้ ตรงนี้เป็นที่เสียบช่อง HDMI นะครับ แยกทุกอย่างได้แบบ ชัดเจนมากนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ใส่เอกสาร หนัง Lexus มันดีจริงๆนะครับ คือความนุ่มนวลมันได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เซต เนี่ยครับ เซตเบาะนะครับ โอเค เบาะตัวนี้นะจะเป็นเบาะเย็นนะครับ เบาะอุ่นนะครับ ปรับ auto ได้นะครับ auto เย็นนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้ากดนะครับ มันจะเป็นเหมือนเบาะนวดนะครับ ได้ยินเสียงนะครับเนี่ยขออนุญาตนะครับเนี่ยมันจะนวดตรงนี้ ได้ยินเสียงเลยนะครับ ชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับ lumbar ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเบาะนะครับ ปรับซ้ายขวาเนาะ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ อันนี้ตัวนี้นี่ปรับฝั่งนี้นะครับนี่ปรับให้ดูฝั่งนี้ นี่ปรับเอนนอนนะครับ ถ้าเอนนอนนี่กว้างมากเลยนะ นี่นะครับ ปรับ lumbar หลังขึ้นลงนะครับ ไม่ต้องเป็นตัว L ก็สบายมากแล้วเนาะ คนที่อยากได้ L นะครับ ออปชันอาจจะเยอะกว่านี้ก็จริงนะ แต่ผมว่านะ ด้วยสเปคเครื่องยนต์นะครับ L จะช้ากว่านะครับ เนื่องจากว่า body ยาวและหนักกว่านะครับ นี่คือเบาะฝั่งนู้นนะ โอ้โห เบาะข้างหลังนวดแล้วสบายมากนะครับ ออปชั่นลับนะครับ เปิดมาตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวหูฟังนะครับ คุณใช้หูฟังจิ้มตรงนี้ได้เลย แต่อันนี้ครับที่เจ๋งที่ผมชอบ มันคือรีโมทนะครับ คุณดู เรามีจอส่วนบุคคลนะครับ จอชัดด้วยนะ ผมบอกเลย เนี่ยมี Input นะครับ เลือกทุกอย่างจากตรงนี้ได้ นะครับ AV นะครับ ดู DVD นะครับ ดู Blu-ray ได้ด้วยนะครับ มันเป็น Blu-ray disc นะครับ เลือกซอส ทุกอย่างเนี่ยหรือคุณดูนะ คือมันเจ๋งมากอะ่ะ คือพบความรู้สึกผมนะ นี่ปรับได้อีกนะครับ นี่ปรับทีวี นะครับ option นี่พวกตั้งพวกบูเลนะครับ เอาง่ายๆมันปรับได้เยอะมากเลย นะครับ แต่ผมอยากให้ที่พี่ลองมานั่งดูเครื่องเสียงเขาดีมากนะ ผมชอบตั้งแต่ตัว Lexus RX 350 แล้วนะครับ Mark Levinson เนี่ย สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ออปชันเยอะมากๆนะ ออปชันต่อไปที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ตู้เย็นครับโอ้ มันเหมือนจะไม่เย็นนะครับ แต่ถ้าคุณเดินทางไกลเนี่ย เครื่องเย็นคุณเครื่องดื่มคุณเย็นเลย ใส่ขวดน้ำได้ยาวๆได้สบายเลยนะครับ เครื่องเสียงดีมีตู้เย็นนะครับ เบาะ VIP นะครับ อะไรมันจะสบายกว่านี้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ วางแก้วนะครับ มีเครื่องดื่มนะ วางตรงนี้ได้ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะ คืออุปกรณ์สัมผัสของ Lexus มันแข็งแรงมากนะครับ มันแข็งแรงจริง ๆ แล้วมันก็ดูทนทานกว่ารถยุโรปในค่ายเดียวกันนะครับ โอ้คุณดู ไฟนะครับ เปิดเป็นสปอต นะครับ นะ อันนี้คือ โดมทั้งหมด เปิดประตูแล้วมันก็จะเปิดไฟนะครับ อะไรจะสบายขนาดนี้นะครับ
โอเคครับได้เห็นรายละเอียดและสเปคของตัวLexus LS 460 แล้วนะครับ ผมบอกเลยนะ ว่ามันเป็นรถที่สบายมากนะครับ สบายสุดๆเลยอ่ะ คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าซูเปอร์ซีดานนะครับ ที่เป็นคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้มันสบายขนาดนี้นะครับ 10 ล้านมือหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 2.39 ล้าน เป็นผมผมไม่คิดนะ ผมเป็นคนชอบ Lexus อยู่แล้วนะครับ อีกหนึ่งมุมนะ ถ้าคุณต้องการรถซีดาน luxury นะครับ ในระยะยาวนะครับ ที่ดูแลไม่ยากนะครับ เนื่องจากว่าคู่แข่งนะ เอาอย่างนี้ ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบคู่แข่งทั้งหมดนะ ยังเป็นตัวสันดาป เป็นเครื่องสันดาปนะครับ ไม่ใช่เครื่องไฟฟ้า หรือไม่ใช่เครื่องไฮบริด ดังนั้นการดูแลรักษาในระยะยาวนะครับ มันไม่แพงและไม่จุกจิกมาก ต่อให้เป็นเครื่องสันดาปเหมือนกันทั้งหมดนะครับ Lexus ก็ ดูแลรักษาง่ายกว่าทั้ง 2 ยี่ห้อนะครับ หรือ 3 ยี่ห้อในตลาดแล้วกันนะครับ ได้ความนุ่มสบาย แบรนด์ Recognize นะครับสำหรับ Lexus ก็ยังดูหรูหรา นิ่มนวลนะครับ ซื้อมือ 2 คุ้มสุดแล้วครับ เชื่อผมเถอะนะครับ ใครอยากแลกอยาก turn อยากขายอยากฝากขายก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า ผมเป็นคนรัก Lexus อยู่แล้วนะ คุณใช้แล้วคุณจะติดใจนะครับ รถที่ผมใช้ส่วนใหญ่ที่ใช้ทุกวันนะ ผมใช้ Lexus อยู่แล้วนะครับ คุ้มสุดๆ เมียผมบอกว่าคันนี้นะครับ เบาะนั่งข้างหลังอะสบายกว่าที่นอนอีกนะครับ <laughs> จริงๆนะ ผมว่ามันสบายจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็โทรมาที่เบอร์ตาม QR code ตามนี้ได้เลยเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปในช่อง No Name และคาบาดาน่าด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากเอารถมา service ที่อู่ No Name Garage ก็เปิดบริการแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกด 1 คอมเมนต์ 1กำลังใจเป็นกำลังใจให้ No Name หน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้พี่ๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย